ถ้าไปนั่งสัมภาษณ์แล้วเจอโค้ชพูดอะไรออกมาแล้วมันไม่คมเนี่ยมันไม่สนุกฉะนั้นมันต้องเจอคนแบบนี้แหละครับชวนทะเลาะชวนปะทะตลอดมันก็ทำให้เกิดเนื้อข่าวในการทำงานในโลกแห่งชีวิตจริงผู้หญิงที่สวยทำอะไรก็ไม่ผิดโลกของฟุตบอลผู้ชนะจะพูดอะไรก็ไม่ผิด สวัสดีครับนี่คือคิดไซโคเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมวันเสาร์ บี จี กับชลบุรีสรุปแล้วนะครับ บี จี ต้องการสามแต้มเพื่อการันตีการไป เอ เอฟ ซี Champions League เป็นทีมแรกของไทยลีกผลงานที่ผ่านมาพวกเขายังไม่แพ้ใครและก็ทำสำเร็จนะครับคว้าชัยชนะการันตีการไปเล่นถ้วยสโมสรชิงแชมป์เอเชียและการเสริมทัพหลังจากนี้อย่างที่เราทราบกันทั้งธีรศิลป์ แดงดาแล้วก็ดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับการที่นักเตะพวกนี้จะเข้ามาในการเป็นขุมกำลังสำคัญกับการพาสโมสรแห่งนี้ก้าวไปเป็นทีมชั้นนำในระดับเอเชียนี่คือความฝันของแฟนๆ The Rabbit ความฝันของผู้บริหารกับการที่อยากจะไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ในรอบแบ่งกลุ่มให้ได้โอเคตอนนี้ได้ไปแล้วนะครับเหลือการการันตีว่าจะต้องการันตีโควต้าแบบอัตโนมัติในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งผมเชื่อว่านัดที่เหลือไม่น่ามีปัญหาหรอกครับก็คิดว่าน่าจะการันตีหนึ่งในสองแน่ๆคงจะได้เข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะไปในโควต้าไหนไปในโควต้าแชมป์เลกแรกหรือว่าจะไปในโควต้ารองแชมป์ในช่วงเลกแรกก็คืออันดับสองคราวนี้ครับประเด็นน่าสนใจนะครับมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องของผลการแข่งขันมันอยู่ที่เรื่องของการให้สัมภาษณ์ที่บางคนก็ตีความว่ามันคือสงครามน้ำลายอันเนี้ยก็ว่ากันไม่ได้นะครับแล้วแต่คำเปรียบเทียบแต่ผมจะบอกให้เลยนะครับว่าจริงๆถ้าเกิดตีความในเชิงสร้างสรรค์ผมมองว่าการให้สัมภาษณ์ของทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐไม่ใช่เพียงแค่ก่อนเกมที่จะเจอกับ บี จี ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับมันหมายถึงการให้สัมภาษณ์ตลอดช่วงที่เขานั้นรับงานกุนซือตั้งแต่ปี สองพันเก้า เป็นต้นมาเป็นช่วงที่สปอตไลท์นั้นมันสาดส่องในวงการฟุตบอลไทยผมบอกได้เลยครับว่าอันนี้มีคุณค่ามากกว่าสงครามน้ำลายมีคุณค่ามากกว่าการเข้ามาถูกด่าทอว่านี่คือโค้ชที่ปากดีขี้โม้ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นครับทุกอย่างบางครั้งมันถูกจัดฉากแต่มันคือความจริงใจที่พูดออกมาแต่ทุกครั้งที่โค้ชเตี้ยพูดจะต้องเกิดแรงกระเพื่อมเพราะนี่คือวิวาทะทางลูกหนังที่โค้ชนั้นเขาต้องการจะขีดเขียนมันคือศิลปะนะครับมันคือศิลปะอย่างหนึ่งเพื่อต้องการให้เกิดความสนใจและเมื่อเกิดความสนใจมันก็จะเกิดการพูดถึงในวงกว้างเป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับในการช่วยเหลือในเรื่องของการตลาดกับวงการฟุตบอลในบ้านเราณขณะนี้และผมเชื่อว่ามันคือสิ่งที่เพิ่มมูลค่าให้กับฟุตบอลไทยนั้นมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นกับช่วงเวลาที่เราเจอกับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า และก็แน่นอนครับเราคงไม่ได้อยากอยู่เพียงแค่กลุ่มคนฟุตบอลคนเดิมๆเราอยากเห็นคนกลุ่มใหม่ๆเข้ามาสัมผัสบรรยากาศฟุตบอลไทยบ้างซึ่งมันต้องขยายจากคนฟุตบอลไทยพาไปหาคนฟุตบอลนอกที่ดูบอลนอกแต่ไม่ชอบบอลไทยคนพวกนี้แหละครับจะต้องเข้ามาอยู่ในสังคมฟุตบอลไทยให้ได้แล้วเดี๋ยวค่อยขยายฐานไปสู่คนที่อาจจะไม่รู้จักกีฬาฟุตบอลเลยเราเคยเห็นประเด็นนอกเหนือจากฟุตบอลนะครับผมเล่าให้ฟังเผื่อหลายท่านอาจจะ ติดตามฟุตบอลอย่างเดียวเทรนเนอร์ของไทเกอร์วูดโค้ชเนี่ยนะครับผู้ฝึกสอนเนี่ยทั้งโค้ชใหม่กับทางโค้ชเก่าก็เคยมีวิวาทะต่อกันครับมีการคอมเมนต์การทำงานของกันและกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการพาดพิงผมมองว่ามันอาจจะเกินเลยจากคำว่าสีสันไปแต่มันก็ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมนั่นก็เป็นหนึ่งวิธีหรือแม้แต่เทรนเนอร์ของฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์ซึ่งเคยเป็นฟลอยด์เมเวเทอร์ซีเนียร์ก็คือคุณพ่อของเขานะครับก็คือมีปัญหาต่อกันแล้วก็มีการเปลี่ยนโค้ชสุดท้ายเนี่ยนะครับก็กลับมาดูแลกันได้ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในทุกสังคมอยู่แล้วฉะนั้นนะครับไม่ว่าการสัมภาษณ์แบบนี้ใครจะชอบหรือไม่ชอบแต่ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆถ้ามันไม่ได้เกินเลยถึงการที่ไปดูถูกหรือพูดจาเกินเลยถึงบุพการีหรือว่าอะไรที่มันไม่เกี่ยวฟุตบอลทำไปเถอะครับและโค้ชเตี้ยเป็นคนที่นำร่องได้โคตรดีนะครับมองแบบนั้นเลยหลังจากเนี้ยครับที่เขาบอกว่ามันอาจจะเป็น Talk of the Town เมื่อมันไม่เกิดขึ้นมันจะเกิดอะไรหลังเกมก็จะเก็บมาฝากกันฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวย้อนไปดูกันก่อนนะครับเผื่อบางท่านอาจจะไม่เข้าใจเหตุการณ์ว่าไอ้ช่วงก่อนเกมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับการให้สัมภาษณ์ผมให้ย้อนไปดูเล่าให้ฟังไม่มันเท่ากับเขาพูดเองตัดช่วงสำคัญสำคัญที่โค้ชเตี้ยให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะเจอกับ บี จี ปทุมครับ
จริงๆจริงๆเสียดายอย่างเดียวคือ ถ้าไปเยือน บี จี แล้วมันต้องมีทั้งดิโอโก้และธีรศิลป์ นะแต่เผอิญมัน ขาดตอนไปนิดนึงก็เลยทำให้ความสนุกอาจจะ มันไม่เต็มอ่ะคือไปโดนโดนทีก็โดนให้เต็มนะครับก็ก็ก็เชื่อว่าเราก็มีวิธีการเล่นแม้ว่าเราเราเคยเสมอกับเขาในฟุตบอล อุ่นเครื่องก็ตามแต่ว่า แมตช์นั้นนะ บี จี ไม่ได้เล่นนะครับก็เชื่อว่า เราก็มีทีเด็ดเราก็มีวิธีการที่จะจะเล่นกับ บี จี เหมือนกันเพราะว่า ฟุตบอลเกมหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าเด็กชลบุรีไปอ่ะ ไม่มีใครคิดหรอกว่าชลบุรีจะเอาชนะ แล้วก็ไม่ได้มีความกดดันเลยซึ่งผมเชื่อว่า เด็กๆเราอยากจะไปโชว์ของมากกว่าส่วนผลการแข่งขันนั้นมันออกได้สามหน้า แพ้เสมอชนะเพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรเสียหายต่อชลบุรีเกมนี้
ครับโค้ชครับเกมนี้คู่แข่งขอสามแต้มเพื่อการันตีไป เอ ซี แอล ครับเราต้องทำไงบ้างครับ
เออก็ไม่ให้ยิงได้ <laughs> ก็ไม่รู้จะตอบยังไง นะครับก็จริงๆแล้วคุณภาพของ บี จี ได้ไปอยู่แล้ว แล้วก็การันตีได้แชมป์ผมเชื่อแบบนั้นเพราะว่าการลงทุนมหาศาลขนาดนี้ถ้าไม่ได้แชมป์หรือว่าไม่ได้ไป เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนี่ก็ออกทั้งคณะ แค่นั้น
แล้วตัวทางชลบุรีเองสนใจจะไป เอ ซี แอล ไหมครับตอนนี้โอเคอยู่
เปลือง
ไม่เอา
มันยังไม่ถึงเวลาครับแล้วแล้วยิ่งเป็นโควต้าที่ หนึ่งถึงสี่มันไม่ได้มันไม่ใช่ในสิ่งที่ที่อันสมควรของฟุตบอลเพราะฉะนั้น ถ้าได้ไปก็ถือเป็นการถูกหวยไม่ได้ไปก็ก็ก็ไม่ได้เสียหาย
คือตั้งใจจะไม่ไปนะครับดูทางแล้ว <laughs> ช่วงท้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตั้งใจไม่ไป ถ้ามีโอกาสไปก็ไปตามกฎแต่ถ้าไปไม่ได้ก็ไม่ได้เสียหายเพราะว่าเราเป้าเราเนี่ยก็อยู่แค่เลนอยู่แค่ไม่เกินอันดับที่สี่ครับก็ ถือโอกาสนี้ดิโอโก้ธีรศิลป์ไม่มาเราก็มีโอกาสนะครับที่จะมีคะแนนออกจาก บี จี เหมือนกันเพราะฉะนั้น แฟนบอลชลบุรี มาที่ปทุมนะครับมาเที่ยว ดีเวิลด์ก่อนนะแล้วก็ค่อยไปดูบอลผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ครบครบรสของฟุตบอลนะบางทีการท่องเที่ยวกับกีฬามันน่าจะคู่กันแล้วก็หวังว่า เกมนี้จะเป็นเกมหนึ่งที่ อาจจะมีการพูดถึง Talk of the Town ครั้งหนึ่งก็ได้
นี่แหละครับหนึ่งในใจนะครับอันดับหนึ่งโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐสำหรับกุนซือไทยนะครับที่มีวิวาทะลูกหนังที่โดนใจอันดับสองคือโค้ชเบ้ไพโรจน์ วรวัฒนดิลกนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวกลับมาเราได้ฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชเบ้แน่ไม่ช้าก็เร็วครับเลขที่สองเนี่ยมีโอกาสแน่ๆครับสำหรับกุนซือคนนี้ถ้ามีโอกาสปะทะฝีปากกันโอ้โหสนุกดุเดือดทำให้หลังเกมของฟุตบอลไทยลีกเนี่ยมีคุณค่าแน่นอนแล้วก็นักข่าวที่ไปอยู่ในสนามแห่งนั้นจะรู้เลยครับว่าประเด็นสำคัญนอกเหนือจากเกมการแข่งขันก็คือเรื่องนี้นี่คือหนึ่งสิ่งที่ผมนั้นอยากจะชื่นชมนะครับแล้วก็มองว่าไม่ว่าเขาจะแพ้หรือว่าเขาจะชนะเขาก็จะมีวิธีการในการเอาตัวรอดกับการให้สัมภาษณ์ที่ออกมาแล้วเนี่ยดูดีแต่ยังแฝงไปด้วยประเด็นความคมคายเสมอฉะนั้นเมื่อผลมันออกมาแล้วรูปเกมผมไม่เน้นนะครับผมจะไปเน้นในคลิปของคิดไซโค้ง Analysis ฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากเล่นเป็นสีสันเฉยๆให้ได้ดูกันเมื่อจบเกมแล้วโค้ชเตี้ยไม่สามารถสร้าง Talk of the Town ได้อย่างที่เขาอยากให้เป็นเพราะก่อนอันนี้ทีมใหญ่หลายทีมเสร็จโค้ชเตี้ยมาเยอะนะครับและ บี จี เคยเจอกับทางโค้ชเตี้ยก็เหนื่อยเหมือนกันแต่วันนี้ บี จี ผ่านได้ฟังสัมภาษณ์ของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับ
ก็ยอมรับในความแพ้นะ แต่ว่าในความแพ้มันก็ก็มีนัยยะซึ่ง ซึ่งมันเปลี่ยนเป็นความภาคภูมิใจมากกว่า นะครับเพราะว่า เราถือเป็นวิกฤตให้เป็นโอกาสซะ บอลสู้ไม่ได้ ไม่ได้ เราบอกแต่แรกแล้ว ก็ ถ้ามันจะโดนก็มาโดนให้เต็มแต่ถามว่าครึ่งหลัง เด็กได้พิสูจน์อะไรบางอย่างให้เห็นว่า ชลบุรีเองก็พร้อมที่จะพัฒนาไปข้างหน้านั้นก็ก็รอเวลานะครับไม่เสียหายกับการแพ้ทีมที่ดีกว่า ไม่เสียหายกับแพ้ทีมว่าที่แชมป์ ไทยพรีเมียร์ลีกปีนี้ไม่ได้เสียหาย มีแต่ความภาคภูมิใจครับ เราเล่นเต็มแล้ว เราเล่นเต็มศักยภาพแล้วแต่สุดท้ายมันมันก็ต้องต้องยอมรับว่าฟุตบอลมันมีคละคำนี้ผมใช้มาตลอดนะครับผมไม่ได้กระแดะผมเป็นคนที่บอกพูดตรงไปตรงมาอยู่แล้วว่า เจอกันเนี่ย หน้าเสือก็บอกอยู่แล้ว หน้าเสือมันพร้อมที่จะโดนอยู่แล้วแต่ว่าเด็กสู้ได้ขนาดนี้ก็โอเค ไม่เสียหายครับ กับหลายๆอย่างที่คุณก็รู้อยู่แล้ว ว่าเราเองก็เป็นทีมที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่ ต่อไป นะครับเพราะว่าด้วยเม็ดเงินด้วยอะไรต่างๆมันก็ต้องต้องรอเวลารอให้เด็ก เด็กนรกพวกนี้มันโตก่อน แล้วผมจะกลับมาใหม่ ครับ เพราะทีมก็รักผม แค่นั้นไม่มีผลอื่น ผมถอดเสื้อชลบุรีผมก็เชียร์บีจีกับท่าเรือเท่านั้น
ผมสรุปรายละเอียดนะครับที่สำคัญสำคัญก็คือแน่นอนคลาสฟุตบอลที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็โค้ชเตี้ยเนี่ยพูดถึงตลอดไม่ใช่เพียงแค่หลังเกมกับ บี จี นะครับก่อนหน้านี้โค้ชเตี้ยก็เคยพูดถึงเรื่องนี้เป็นประจำและเขาจะบอกเสมอว่าในการปั้นเด็กปรัชญาของเขาเนี่ยนะครับพรสวรรค์เนี่ยเขาไม่มีแต่เขามีพรแสวงที่มันเต็มที่และเขาจะบอกเด็กแบบนี้เสมอคือเขามีไม่มากแต่เขาพยายามใส่ให้เด็กแล้วก็รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับพรแสวงคือสิ่งที่จะมาเติมเต็มให้ชีวิตมันสมบูรณ์ที่สุดในทางฟุตบอลโค้ชเตี้ยก็ใส่ความคิดแบบนี้ให้เด็กหลายต่อหลายคนที่ไม่ใช่เป็นซูเปอร์สตาร์มาก่อนแต่ก็สามารถที่จะเล่นทัดเทียมกับนักเตะชั้นเชิงสูงนักเตะชื่อชั้นดีกรีทีมชาติได้อย่างไม่เป็นรองสมัยทำการท่าเรือเราก็เห็นกันอยู่แล้วนี่คือหนึ่งสิ่งที่ชลบุรีในยุคของทางโค้ชเตี้ยถ้าได้ทำกันต่อในระยะยาวนะครับเราได้สร้างกันก็เชื่อว่าความกล้าในการใช้เด็กของทางสะสมพบประเสริฐมันก็จะผลิดอกออกผลแต่มันต้องใช้ระยะเวลาผู้บริหารรอได้ไหมนั่นคือสิ่งสำคัญและทางโค้ชเตี้ยเองก็เชื่อเหมือนกันนะครับว่าวันนี้การแข่งขันที่ออกมาช่วงเวลาที่มันเป็นรองพอเห็นชัดเจนเขาก็ใส่เด็กลงไปเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ถึงแม้ว่าจะมีสกอร์ที่ไล่มาได้เพื่อทำให้เกมมันดูใกล้เคียงมากขึ้นแต่การยืนระยะความเก๋าเกมต่างๆแล้วก็คุณภาพของผู้เล่นมันเห็นชัดเจนในเกมนี้ครับว่า บี จี ก็ยังสามารถที่จะเล่นเพื่อผลการแข่งขันได้ขณะที่ชลบุรีนั้นถึงแม้ว่ามันมีโอกาสใกล้เคียงที่จะสามารถกลับมาในเกมได้แต่ต้องยอมรับนะครับว่าเด็กยังต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะมีความกล้าแต่จังหวะของฟุตบอลยังไงเจอความเคี่ยวเข้าไปก็ยังเป็นรองอยู่ดีนี่คือสิ่งที่แฟนบอลชลบุรีนั้นผมมองอย่างนี้นะครับว่ามันก็มีโอกาสนะครับที่จะกลับมาได้แต่หลังจากนี้ถ้าทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนมากยิ่งขึ้นโครงสร้างของชลบุรีผมเชื่อว่าพื้นฐานมันก็ยังมีอยู่แต่ในยุคนี้มันไม่ได้ง่ายกับการที่อดีตมันเคยยิ่งใหญ่วันนี้มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแต่ผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าชลบุรีก็จะเป็นหนึ่งทีมที่จะอยู่คู่กับฟุตบอลไทยลีกโดยที่ไม่เหนื่อยละในยุคของทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเพราะว่ารู้จักการสร้างรู้จักการใช้นี่คือบทสัมภาษณ์ที่ทางโค้ชเตี้ยพูดออกมาแล้วผมเห็นถึงมุมมองแล้วก็วิธีคิดแล้วผมอ่านใจโค้ชเตี้ยออกเลยว่าฟุตบอลของชลบุรีในระยะยาวหลังจากนี้ถ้าเกิดผู้ชายที่ชื่อสะสมพบประเสริฐได้ทำอย่างต่อเนื่องความน่ากลัวมันคืออะไรผ่านไปสำหรับโค้ชเตี้ยนะครับถ้าชนะอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นสีสันเราเคยได้ยินมาบ่อยแล้วนะครับชมอีกฝั่งหนึ่งเล่นดีแล้วสุดท้ายก็บอกว่าแต่วันนี้กูชนะนั่นคือสะสมพบประเสริฐหรือแม้แต่บางครั้งมันก็มีวิวาทะเด็ดๆหลายดอกที่ผู้ชายคนนี้ได้ฝากเอาไว้ให้กับวงการฟุตบอลไทยและผมเชื่อว่ามันจะเป็นสีสันต่อเนื่องอันนี้คือคอนเทนต์ชั้นดีสำหรับนักข่าวเลยครับถ้าไปนั่งสัมภาษณ์แล้วเจอโค้ชพูดอะไรออกมาแล้วมันไม่คมเนี่ยมันไม่สนุกฉะนั้นมันต้องเจอคนแบบนี้แหละครับชวนทะเลาะชวนปะทะตลอดมันก็ทำให้เกิดเนื้อข่าวในการทำงานซึ่งสื่อมวลชนชอบมากๆเหมือนที่พรีเมียร์ลีกเป็นนะครับก็จะเอาประเด็นใจคนนึงไปให้อีกคนนึงตอบถามว่าเสี้ยมไหมยอมรับว่ามันใช่แต่คุณดูไหมล่ะคุณอ่านไหมล่ะคุณชอบไหมล่ะมันก็เป็นแบบนี้ครับเพราะสุดท้ายมันก็คือเล่นกันบนพื้นฐาน fact ความจริงที่มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องโกหกอีกคนนึงก็พูดจริงๆก็แค่เอาความใจคนนึงไปให้อีกคนนึงมันคือการปั่นนั่นเองครับสนุกจะตายคราวนี้ดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากที่โค้ชเตี้ยอวยพรให้กับ บี จี ปทุมบอกว่านี่คือว่าที่แชมป์ถ้าเกิดเขาถอดเสื้อชลบุรีทิ้งเขาบอกว่าทีมนี้เขาเชียร์ก็คือ บี จี แล้วก็ท่าเรือ ดูมองของทางดุสิตเฉลิมแสงกันบ้าง พี่โอ่งจะว่ายังไง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบทสัมภาษณ์ก่อนเกมโค้ชเตี้ยบอกว่าโอ้ถ้าไม่ได้ไป เอ ซี แอล นะครับหรือว่าไม่ได้แชมป์เนี่ยก็ต้องลาออกทางคณะแล้วนะเพราะใช้เงินเยอะขนาดนี้เดี๋ยวไปดูบทสัมภาษณ์ของทางโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสงกันหน่อยครับ
อ๋อก็ถ้าไม่แชมป์ก็คงออกยกคณะก็ ต้องถามว่าโค้ชสะสมก็ด้วยนะ ไม่ครับก็เพื่อนกันเพื่อนกันก็ขอบคุณด้วยสำหรับคำอวยพรก็ขอให้ สมพรปากโค้ชเตี้ยแล้วกันนะครับ ก็ไม่ยากไอ้ไม่ใช่ เหนื่อยเลย เหนื่อยเหนื่อย ไม่ง่ายเลยนะครับไม่ง่ายเลยครับชลบุรีเขาเตรียมตัวมาเล่นกับเราอย่างดีแล้วแต่ก็ต้องชมชลบุรีด้วยวันนี้มา เตรียมตัวมาเล่นอย่างดีแล้วก็ ผู้เล่น อย่างเตอร์อะไรของเขาก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับก็ถือว่าสำเร็จแล้วขนาดนี้นะครับอาจจะเร็วไปเร็วไปด้วยนะครับ ก็ก็ถือว่าต้องขอบคุณน้องๆนะครับ นักเตะที่ช่วยกันทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ได้เลยได้ในเร็ววันเราแมตช์ต่อไปในเลกแรกมันก็จะได้คลายขึ้นไม่ต้องกังวลมากขึ้นนะคราวนี้ก็ได้น่าจะ ทำผลงานออกมาได้ดีด้วยซ้ำไปเพราะว่าบางทีเราไปกังวลกับ เรื่องจะไปไทยลีกเยอะไปหน่อยนะครับ
จริงๆมันมีประเด็นเก็บตกอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของโตติซึ่งจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้แยกแล้วก็พูดถึงในช่วงคิดไซโค analysis ดีกว่าเพราะว่าโอเคผมว่าประเด็นเนี่ยสื่อมวลชนเล่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าหนึ่งสิ่งที่เราอยากจะพูดถึงก็คือความเป็นตำนานของเขาแล้วก็ไอ้ความที่เขาเป็นนักเตะที่เข้าใจเกมสูงเนี่ยนักเตะเนี่ยมีไม่กี่คนผมบอกได้เลยมีไม่กี่คนในโลกและก็มีไม่กี่คนในลีกบ้านเราความเข้าใจในเกมมันไม่ได้ฝึกฝนกันง่ายๆครับมันมาจากเซนส์ล้วนๆของตัวนักเตะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คือประโยชน์ที่ บี จี ก็จะต้องชั่งใจแล้วว่าจะต้องยอมเสียจุดนี้ไปเพื่อเอาสิ่งที่มีความชัดกว่า บี จี ขาดอะไรวันนี้ก็คือขาดคนทำประตูที่จะต้องยิงประตูแบบเป็นกอบเป็นกำฉะนั้นถ้า บี จี ยอมเสียสิ่งนี้สิ่งสำคัญเลยนะครับที่ทางโตติจะต้องได้รับนอกเหนือจากคราบน้ำตาแล้วผมเชื่อว่าเขาก็ต้องภูมิใจว่าเขาได้เป็นตำนานของสโมสรถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้จบการค้าแข่งกับ บี จี แต่สโมสรนี้ไม่เคยทิ้งคนคุณจะได้เห็นว่าโตติก็จะไปในจุดที่ดีแน่นอนและผมก็อยากเห็นโตติเล่นอยู่ในลีกสูงสุดต่อไปนะครับเดี๋ยวว่ากันสำหรับประเด็นนี้เดี๋ยวคงได้ตามมันต่อในคิดไซโค้ง Analysis เรื่องของโค้ชโอ่งดีกว่าแน่นอนครับโค้ชโอ่งก็มีการแซวคืนเหมือนกันอย่างที่เราได้ฟังในบทสัมภาษณ์นะครับซึ่งมันก็เป็นรอยยิ้มเป็นสีสันถ้าเกิดว่าโค้ชเตี้ยไม่เปิดมาโค้ชโอ่งก็จะไม่ได้ประเด็นนี้ในการที่จะเอามาหยิกแกมหยอกแล้วภาพที่มันน่ารักที่สุดก็คือว่าถึงแม้ว่าหลายคนจะมองว่าการสัมภาษณ์แบบนี้เนี่ยโอ้โหมันเกทับบับแหลกกันมาแต่พอจบเกมครับเปิดศึกกันไปนอกสนามในสนามการที่โค้ชเตี้ยแพ้เดินเข้าไปแสดงความยินดีเราก็เห็นภาพกันอยู่นะครับเพื่อนกันของพวกนี้นะครับขอกันกินมากกว่านี้และที่สำคัญถ้าโค้ชเตี้ยชนะมันก็จะออกอีกรูปแบบหนึ่งมันก็จะสนุกครับเพราะว่าฟุตบอลมันไม่ได้เจอครั้งเดียวนี่มันก็คือหนึ่งสิ่งนะครับที่เราคิดว่ามันเป็นคุณค่าแล้วก็อยากให้มันคงอยู่ในวงการฟุตบอลไทยเพราะว่าเราดูบอลนอกมาหลายต่อหลายปีแล้วก็ไม่เคยคิดนะครับว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันจะมี ในบ้านเรา แล้วมันก็มีมาต่อเนื่องมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะแป๊บเดียวเอง ฉะนั้นเนี่ยนะครับก็หวังว่ามันจะมีโค้ชแบบเนี้ยเกิดขึ้นมาในวงการไอ้ฝีไม้ลายมือในสนามเนี่ยมันต้องทำอยู่แล้วนะครับเพราะมันคืออาชีพทำมาหากิน แต่ว่าวิธีการสร้าง character มันก็ควรจะมี เพื่อให้คนทั่วไปเกิดความสนใจ วันนี้ฝากไว้ทิ้งท้ายนะครับในโลกแห่งชีวิตจริงเนี่ยผู้หญิงที่สวยทำอะไรก็ไม่ผิด ผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยรู้ดีนะครับว่าอันเนี้ยมันคือเรื่องจริง เช่นเดียวกัน ในทางโลกของฟุตบอล ผู้ชนะ จะพูดอะไรก็ไม่ผิด และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้ง เบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ สี่ ช่องทาง YouTube Facebook IG แล้วก็ Blockdit กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจในทุกช่องทางกันได้ แต่ว่า YouTube เนี่ยก็เน้นย้ำนะครับว่ากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ทราบว่าผมลงคอนเทนต์แบบนี้ใหม่เมื่อไหร่ คิดไซด์โค้ง Analysis รวบยอดนะครับ เน้นย้ำหลังจากนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมจะเก็บรายละเอียดนะครับวิธีการเล่นที่น่าสนใจจากบรรดาทั้งทีมยักษ์ใหญ่แล้วก็คู่แข่งที่มีจังหวะการเล่นที่น่านำไปทำแบบฝึกซ้อมต่อ โดยโค้ชแขกวิรยุทธ์บินอดุลเลาะมานนะครับก็เตรียมตัวพอสมควรเหมือนกัน ก็หวังว่าสัปดาห์นี้เนี่ยคงจะได้ประโยชน์กับผู้ชมมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเกมคู่ของ บี จี ชลบุรีเรามีทำแน่ การท่าเรืออาจจะหยิบยกมาฝากแฟนๆสิงห์เจ้าท่ากันหน่อยกับ สาม แต้ม แล้วก็สุโขทัยกับบุรีรัมย์อันนี้ก็น่าจับตามอง เดี๋ยวติดตามกันได้ในคิดไซโค Analysis นะครับถ้าออกเร็วสุดก็น่าจะเป็นวันจันทร์ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ยังไงนะครับก่อนจะลากันไปอย่าลืมให้กำลังใจนะครับมุมซ้ายมือเนี่ยนะครับปุ่มลายน้ำมีอยู่คุณก็เอาเมาส์ไปจิ้มขึ้นคำว่าติดตาม กดติดตามเราได้ใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับคิดไซโค้งแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคนที่เป็นเพื่อนกับเราแล้ว จะได้ทราบว่าผมลงคอนเทนต์ใหม่แบบนี้เมื่อไหร่วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ